อันนี้มันปิดเลยมันมันหลัดเลยสอง
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับนี้คันนี้นะครับผมก็ นะครับจะให้ อ่า พี่น้องมาดูนะครับว่า
บ่ตรวจเลย
คันนี้เจ้าของเดิมทำสีมาแล้วนะครับพอดีมันไม่สวยนะครับก็เลยผมเอามาจัดทรงให้ใหม่นะครับ
ตรวจ
สำหรับทุกท่านนะครับที่หารถใช้นะครับที่ราคาไม่แพงเกินนะครับ
พี่เอาไปเอาไปแยกสาร
คันนี้ก็คือ ช่วงนี้จะอัดกาวแล้วตีตีคิ้วให้ใหม่นะครับผมตีคิ้วให้ใหม่นะครับนี่
จริงนะ ตรวจตรวจ
นะครับ
ตัวตัวตัวเดียวอยู่ ไม่ตรวจ
จะช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยอัดกาวเท่าไหร่นะครับมีปัญหาวิ่งทางไกลจะมันเด้งนะครับเลย
เราหมอ
นะครับ
หมอระบาด
ก็จัดตะเข็บใหม่นะครับเปลี่ยนคิ้วใหม่นะครับนี่
โดนเลย
นี่นะครับโดยช่างต้นนะครับช่างต้นทำนะ
พอดีเพิ่งกับว่าเพิ่งว่าไหน
คือขัดสีออกหมดทั้งคันเลยนะครับ อ่า นี่ช่างต้นนะครับผม
มีคนแจกมา มีคนแจกมาแล้วแจกมามันไปจีบ
คันนี้ลูกค้าโคราชนะครับได้สั่งจองแล้วนะครับก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
มันว่าต้องตอบกูสูงมากเลยครับแบบนี้
นะ นี่นะครับผมจัดคิ้วให้ใหม่นะครับผมจัดคิ้วพวกนี้นะครับให้เป็นสนิทนะฮะไม่อ้านะครับ นะครับนี่นะครับ
แล้วก็
จัดคิ้วให้ใหม่นะครับ
พูดดีนะ โอ้ย
อันนี้รถคันนี้เป็นเขียวเหลืองนะครับ
นี่นี่ยังอยู่
พรุ่งนี้จะมีนางฟ้าเข้ามานะครับผมท่านใดสนใจนะครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับเป็นรถชาวบ้านใช้เองนะครับเขียวเหลืองนะฮะสั่งจองมาได้นะครับ งบสภาพสวยๆก็หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับ จัดให้สวยๆนะครับ อ่าช่างนิวนะครับรอนิดนึงนะครับ ขอบคุณลูกค้าทางโคราชนะครับผมนะฮะที่ อ่า ช่วยสั่งสั่งทำนะครับ นี่ผมผมให้ช่างต้นจัดคิ้วระบบคิ้วให้ใหม่นะครับนี่นะฮะจัดให้ใหม่เลยนะครับ นะครับจัดให้ใหม่นะครับ นี่นะครับสวยๆ
เอาล่ะ คือมัน
ขัดสีจนจน คือเจ้าของเดิมเขาทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยขัดให้ออกให้หมดเลยนะครับ ขัดให้หยาบนะครับ นี่ก็ใช้เวลาทำประมาณสี่ห้าวันแล้วนะครับนี่ครับคันนี้นะครับ คันที่โพสต์ขายมันไม่มีสีไม่สวยกว่าให้ลูกค้าไปก็เลย จัดทำให้ใหม่นะฮะโดยช่างต้นนะครับ นะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับผมคันนี้เครื่องสวยนะครับเป็นดูโอนะครับ สภาพแบบ เครื่องนี้พวกอ่ากิฟอะไรนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ
หนาวอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว ลงลงเลย อ่าหนาวลง
รถคันนี้นะครับทำราคาสีเกือบสุด <laughs> ถ้าทำนี่เปรียบเทียบราคาสองสามหมื่นได้เลยนะครับ สำหรับเอ่ออ่าราคาช่างนะครับ นะครับ ทำ แกบอกว่าถ้าทำไม่สวยก็ กลัวลูกค้าอ่าไม่สบายใจนะครับก็คันไหนที่มันผิดพลาด อ่าคือผมทำหลายอู่นะครับนะพี่น้องก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับถ้าคันไหน ออกไปงานไม่ค่อยดีก็เอาเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวดูแลให้นะครับ
ถือมามันเป็นเด็กมันเป็น
ช่วยแต่ค่าช่างค่าแรงช่างก็ได้นะครับผมนะฮะ
อร่อย เขาเอามาหาร่อย
นี่นะครับ
นะครับ
เขาก็สิขายให้ห้าร้อยแหละบ่ได้เอามันเนี่ย
เส้นเดียวประมาณ
เป็นบ่ได้
เอ้ย เนาะ เส้นไหนก่อน
ห้าเลย
โอเคกันเหมือนหนึ่งคนเข้าไป
นั่นไหน
โอ้ย
อัดใหม่นะครับผม
มันต้องหาเส้นไปได้
ห้าสี่งู เอาไปใส่ใส่นะ
นี่นะครับ
น้ำคนจะฟ้อง
ใส่ใส่ ใส่งามเลยใส่
นี่ยังไงนี่
ตะแกรง
แจ้งแจ้งไว้
เอามาให้ก่อนสองร้อยมาเลยสามร้อยค่อยเอา
บ่มี
ถ้ากล้าให้สองร้อยก็จะเอามาให้
บ่มี
อยู่อยู่แต่บ่มีอะไร เอามาให้สองร้อยก่อนนั่นเดี๋ยวเอามาให้
กระจายเราไปสองพัน
ซื้อมาห้าร้อยแล้วค่านิ้วซื้อมาจากร้อยห้าร้อยบ่
ห้าร้อย
เอามาจ่ายก่อนสองร้อยไป
ใส่
เงินซื้อเรามีเนาะเงินซื้อตะแกรงรถบ่มีเนาะแต่ว่าเราประกันว่าของที่ดีแท้เลย
วันนี้ซื้อเนี่ยต้องกับ กับคัดเราซอยเหล้าแล้วก็ซื้อให้กินแต่ละขวด
ว่านั่นแหละ
แน่นอน
ติดหายดอก
จะได้แต่กันถือจับน้องไปแล้ว
ห้าร้อยให้ง่ายบ่นี่
ไปขับรถไปได้กับติดแทนมันแล้ว
โอ้ยปีหน้าดีกว่า
หายไป
กระตันก็ ไปเอามาก่อนก็ได้เดี๋ยวจะให้ล้างรถให้เราจะฮัก
เราท่านไหน
วีโก้แล้ว ไอรีโวนะ ไปเอามาก่อนก็ได้
คันดำเด้อ มือเขาเอามาไปหลายเด้อ
บ่คันคันดำคันดำน่ะเอาเงินเขามาแล้วก็ไปล้างของเครื่องเขานำพร้อมนี่
ไปเรียกกันมาไม่เงี้ยว
มึงแหละ
เออ
เราจำได้มึงเอามาเลย
ไอ้กลัวมาแล้ว
มันคนเขาจดไว้มึงเลี้ยงมาเลี้ยงไหน
แต่ว่า
กันดำน่ะกันไปโดนแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อคันที่ว่าที่น้องขี่รถไปนี่นะ
ของก็มีอีกไม่กี่วันนี้ก็จะไปส่งทางไอ้
เอามึงต้องรถนะ
มึงเก็บมาเบิดแล้วเดี๋ยวเอาไปล้างเด้อพะนะไปแนะนำ
ไอ้ ไอ้ปราจีนบุรีนะครับผม
เขาจดไว้อยู่แล้ววะ
คันเดียว
ผมรื้อให้หมดเลยนะครับพี่น้องท่อลูกยางลูกยางเลยครับผมก็รื้อให้หมดเลย
คันเดียวก็ไปต้อง โตโตกี้นะ
นะครับ
อืมเขามาให้
นี่นี่เอาพวกฝุ่นยังมันนี่มาเซ็ตหมองเหนียวนี่เลยนี่เอาหนามมาชุบตัวขี้ฝุ่นออกนี่
เขาสิล้างอยู่
ว่า
เขาสิใส่ไอ้
ล้าง นั่น
อันนี้ฟองน้ำล้างเนาะ
พวกยางตัวตัวนี้เสาประตูนั่น บ่จะเป็นกะเอาผ้าที่พันให้แน่เด้อทางต้นบ่อยากให้พ่นสีทับไง
ที่ได้ที่ได้ได้กันจับหนองไปแล้ว ทั้งในกับว่าข้างในกู มันในกับว่าข้างในกู ว่าไอ้ต้องส้นไอ้ก็ส้นหนาเนี่ยเดี๋ยวไปคัดเองอ่ะ สร้างต้นเดี๋ยวไปด่ามันก่อนมันเลยออกมาเลย
ว่าเวลากูตายหา
เราจะหาไล่บ่บ่ให้เขามาอีกแล้ว
อย่าให้มาอยู่มันราคาตามสูงโพดมันเป็นงานฝึกงานมาสอนงานเอาโพดเลย บ่รับคำหมูบ่รับคำบ่รับคำ
เครื่องคันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับผมนะฮะ
อืม
นะครับ
เอาของรับคำหมู
จริงๆสร้างรถบ่มีงานไปส่งงานส่งสีมาคัดซอยแล้วก็ให้อยู่เด้ล่ะค่าเลี้ยง เออ
กูคัดสองกู
เออแล้ว
ที่จะกูกูไปคัดโอ้
เออ
เก็บหลาย เก็บหลายบ่
คัดแต่กันต้นหนาแล้ว
เก็บหลายบ่ ไปมัน
บ่แล้วแต่ว่าคันสีดำ
โอ้มันออกทัน
มันสีสีดำมันนี่ให้อย่างดอก
บ่าไม่ต้องเหตุการณ์กับหมู่เหรอไม่ต้องนะ
สีขาวนั่นบอก
ดำดำดำคันของลูกค้าหนองคายนี่ไอ้ข่อยสิให้เขาเฮ็ด อ่าสิให้เจ้าเฮ็ดดำมุกเด้อเป็นดำมุก
หลอกข้าม น้ำบ่ได้เลย
เฮ็ดเป็นมีแบบมีมุกนำน่ะสีประกายมุกน่ะ
ดำกันไหนกันกันเดียวกันเดียวไปสู่อุดรนั่นนะ
ดำแบบประกายมุกน่ะ ไอ้มันเวลามันจอดถึกไปเบิ่งหมอลำไปหยังนี่เวลาจอดตากไอ้นี่มันแสงระยิบระยิบนะประมาณนั้น
กันดำเดียวไปส่งไอ้อุดร
ขาดทาง
ดำดำดำมันสั่นนะ
ดำรีโวเออ
ขาดเลย
ดำเดียวไปส่งไปสู่อุดรไง
อืม
ไอ้ที่ไปหลอกแม่กันไหม
เออ
ผมขาดทาง
มาดิล่ะ
กันกันที่ว่า
โอ้ตัวนี้มันมีสันในอยู่ด้วยแต่ทางต้น ตะแกรงลงนี่ก็ได้เลยนี่ตะแกรงลงนี่เลยเออมันมีสันในอยู่สันหนึ่งอยู่ มันมีสันในอยู่สันหนึ่งอยู่
ขั้นนั้นขั้นนั้นกันกันกันเจคนนั้นเราไปขี่ไปถนอมนะไปต้นแล้วกู
อืม คันใด
ตัวนี้แบบนี้ทุกวัน
โอ้คันบ้านนั่นนะ
เออ
บ้านน้องน้องมูลพันมูล
เออ
แล้วรถก็รถมันยังดีอยู่เลยล่ะ
แต่เราไปขี่ถนอมแบบจอดตาแดดแต่นั่งนี่ไปต้นแล้ว
เราจะมาเก็บงานอยู่ เราจะมา เราไปชนฟุตบาทมีหยังบุนี่ขี่ขึ้นฟุตบาท
ก็เดี๋ยวเห็นเงาเห็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปส่งอยู่ไอ้
นี่ครับคันนี้นะครับ
ยังทัดยังน้องเรือ อยู่ตำรวจ
ของตำรวจน้องเรือนะสวยมันมันหลอกมันขั้นเด้มันได้หลอก
ไม่ได้หลอก
บ่บ่พูดถึงว่างานบ่หลอกสีก็สร้างแต่ว่าถ้าขัดได้มันก็งามหมดแหละ มันบ่ได้เกี่ยวกับหลอกบ่หลอกแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นรถนำว่ารถรถคันใดถ้ามันหนาน่ะเฮาก็สม
มันก็
เฮาต้องหลอกแต่คันเดียวไปส่งอ่าอยู่อยู่ไสอ่าสร้างนิวน้องจอกเนาะ ก็ยังก็ยังเนียนเนาะ พื้นเนียนหมดเลย ลูกค้าว่ามีแต่คนโทรมาถามว่าอยากได้แบบนั้นนะ งบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าพันเด้กันนะ
ขนาดนี้ขั้นเดียวไปส่งอยู่ปทุม
ปล่อยเสือเนี่ยมัน ปล่อยเสือ
นี่นะครับพื้นก็นะครับจัดให้ดีนะครับ
ปล่อยเสือ ปล่อยเสือออกจากกัน
เป็นคันสีบอลที่ผมลงให้ตอนนั้นนะครับพอดี
ปล่อยเสือปล่อยคน
อ่าสีมันเขาทำมาไม่ค่อยดีนะครับก็เรามารื้อทำใหม่เลยพวกลูกยางผมก็ถอดนะครับ
เออเสือเลย
พี่น้องนะครับลูกยางนี่นะครับ
เสือเลยคิวเออ
ลูกยางตัวนี้นะครับ บางช่างเขาเขาไม่ถอดนะเขาเขาจะติดติดเลยนะครับ ผม
เสือดาว
ติดเลยนะครับ อันนี้ผมขัดออกเลยนะ
เขาเขาให้ขายแล้วแต่ว่าเขาไหนที่อยู่ในหลังคา
นี่นี่มัน
นะครับ
นี่มันก็ปล่อยมัดสีกว่าคันเนี่ย
นี่
ก็เป็นลูกเสือนี่ก็เสือ เสือไม่มีลายครับเสือนี่ไม่เกี่ยว ปล่อยพี่เสือไปช่วยคน กำลังไปช่วยคน
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พี่น้องนะครับ ผมก็ขอบคุณเอฟซีเลยนะครับ
กำลังไปช่วย มา
อย่างมากนะครับ
ขั้นเดียว มาขั้นนี้วะไม่งั้นนะ
ไม่ได้
อยากอยาก
โลกของ
ลูกค้าทางโคราชถ้ามีเวลาท่านจะมาดูก็มาดูได้นะครับผม
มันความเนาะ เห็นเนาะ เป็นยังไงวะ แบบ ก็คือมันมันจะปีกกันมันก็ฮักใส่ฮักใส่ฟังสิปีกเนาะ แต่ว่ามือแกก็สิแข็งเติบอยู่คิดว่า มือคนขับ เดี๋ยวมันเอาลงไปอยู่ ผมกำลังปล่อย
ไปส่งไปส่งเมื่อวานนี้ไปส่งนครอ่าเอ้ยไปนครปฐมขึ้นทางด่วนมาโอ้อย่างเร็วเลย ถ้าแม่นว่ามาทาง ทางธรรมดานั่นบ่ฮอดบ้านดอกเมื่อวานนี้ นอนปั๊มแท้ละ
เอาหมอรถกันไหนไปส่ง
ไปไปเอารถด้วยนะ
เอาเสื้อเราอยู่คนละ
ฮะ
เสื้อเราอยู่คนละ
ตัวคลิป
ตลาดห้ากระดุม
เอาเดี๋ยวแม่บอกว่าอยู่คนละ
โอ้ นครปฐมมาเลย ไป นครปฐมมัน ไปเดี๋ยวปราสาทบุรี
นี่มันต้องจริง
ไป
อันนี้มีกระโปรง
อันนี้ช่างต้นซีเฮ็ดแบบใดครับคันนี้สัมผัสนะครับทีนึง
รอเป็นแม่
คันนี้บ่ไอ้สัมผัสให้ผู้ที่สีแจ้งให้ เอฟ ซี เพิ่นฮู้นะครับนี่
อันนี้นะ
ตัวนี้ครับงานตัวนี้มันเป็นงาน
ครับผมเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวสิงานออกสิออกมาประมาณใดครับ
ฮะ
มันเป็นหนาแปลงหนา
เป็นหนาแป้งเดี๋ยว
มันก็สิ
อื่น
เรามันรอเป็นว่าไม่ไหม
เบิ่งตา
ดิวกับดิวก็มันมันนี่ก็ส่งเงินครับตัวนี้มัน
ไอ้คือคือคือเคยเห็นนี่
ครับผม
แก่งานนะ
ครับผมแก้งานใหม่
มันมัน
แก่งาน
มันเป็น
คือเขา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 ทำสีมาเขาเขาบ่ได้จัดทรงมาแม่นบ่
ถามว่าแก่งาน บ่บ่บ่
ก็เลยเราต้องมาแก้ใหม่จัดทรงใหม่หมดเลย
กระส่งหมด
ครับ
หมดได้ไหม
อืม
หมดคันเลยหมดหมดคันเลยไหม
ครับผมสวยเลยรับรองสวย
ลงแปลก็เอ๋ แปลกาแฟแน่
ไอ้นี่พวกนี้เป็นลูกยางนี่สิสิได้เอาออกให้บ่นี่
ออกแล้ว
กาแฟซองสีดำไหมเรียนไป
อ๋อมันสิจังสิงามแม่นบ่
นี่กาแฟอยู่ซึ่งอันกาแฟ
มันจะส่งไหนก่อน
อืม
จะส่งแล้วเก็บหัวที่เผื่อมาจังไร
กาแฟเลย ซองดำซองเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ครับผม
ไปเรียน
สิได้สิลงสีประมาณมื้อใดครับนี่
ประมาณสองวัน
ประมาณสองวันนะครับ
สองมือ
อืม
มือซ้ายแล้วลง
ครับ ของสร้างรุ่นกับวันที่สิบเก้าได้ขี่
แบบตีดำก่อน
โอ้
แบบไม่แบบเอาแบบคือน้องน้องบ้าน
โอ้
แบบเก่าเย็นเนี่ย
แต่ของสีดำแต่อยู่หนองบัวบานนี่ใส่ใส่สีแนวยี่ห้อหยัง
นี่แหละ
โอ้คุรุมากันบ่หรือไอ้ตัวใด
โอ้มันยังไก่เคียง
โอ้ไอ้มอริสัน
ไม่ได้สั่ง ประมาณเหนือมันน้อย
อืมอันนี้มอริสันเหนือหลาย
เหนือมันหลาย
นี่นะครับผมก็
นี่เด้เจเจเจ้าเดี๋ยวเอามาอยู่เด้ เจเจ้า
บ่เรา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 เปลี่ยนสายพานอยู่ก็เลยบอกว่าสร้างอยู่ก็เฮ็ดได้ก็คือบ่เอามานะสีมันจะออกประมาณนี้นะครับ สี นะครับสีมันจะเงาขนาดนี้นะครับนะฮะ เสร็จนะครับ อันนี้อันนี้ร่องร่องพื้นสีสีดำกันเนาะ
ที่ดำหมดแล้วมันก็ชัดเจนกว่ากัน
อ๋อมันจะใส่ใส่กัน
มันเป็นมุกแถมมันเป็น
ตัวนี้ตัวใดนี่พันสองบ่
เขาปัญหาเลย
สองพันห้าบ่
อืม
แพงกว่า จริง
สีนี่ใสนะครับผมสีที่จะใช้กับคันนี้นะครับ
สีผสมเออสว่างกว่าหมวกดำคือ
ครับผมของมอริสันนะฮะสี
ถ้ามันตัดดำ ลงดำมันก็กลายเป็นหมุกสว่างกว่าเก่า
ขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะฮะก็มีทั้งราชการมีทุกระดับทุกตำแหน่งเลยนะที่เข้ามาชมนะครับ
ว่าจะ ตู้กันเลยดำ
นะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะ
ตู้ประกัน
ทุกท่านเลยนะครับ
ความรู้จักรยานก็ทำนะครับ
ตู้ประกันเขาอันนั้น
นี่นะครับ
จักรยานกันละห้าร้อยครับ
ก็ขอบคุณนะครับ ท่านทุกท่านเลยที่ชมคลิปนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็ทุกท่านเลยนะครับที่
ท่านนี่เลยทั้งต้น สักพันเนี่ย ฮะ
อ่าบางครั้งไปเจอด่านนะครับผมไปเจอด่านลูกน้องว่าเออใช่คลิปของช่างจักริดก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
งานนอกปะเนี่ย
นึกออกมาแล้ว
นะครับ
อ๋อ ก็มีจักกันนี่
ท่านใดที่จะโทรมาสอบถามนะครับผมก็โทรมาสอบถามได้นะครับบอกว่าอยู่ไหนอยู่ไหนนะครับบอกบอกผมก่อนนะครับเวลาผมอันนั้นก็คือคือไม่ซื้อรถผมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเวลาจะโทรมาสอบถามก็คือขอคำปรึกษาหรืออ่าแนะนำประมาณนี้ผมก็จะจะให้คำตอบได้นะครับผม
โอ้ย ชี้ไปเน่าเลย อ๋อนี่ครับต้นต้นไอ้ต้นนี้ค่าแรงครับ
ก็ไปเจอ เจ้าหน้าที่หลายที่หลายท่านนะครับผมที่รู้จักนะครับที่ตั้งด่านนะครับบางท่านก็ชมคลิปนะซื้อรถให้แฟนรถพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมใช้ยาวยาวนานแน่นอน
ค่าแรง กินแล้วก็ต้นต้องไปเลยล่ะ
ท่าน อ่ารู้จัก ดูแลรถเช็ครถนะครับรับรองเลยนะครับผมไม่ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องปัญหานะครับจะได้ซ่อมอะไรนะครับ รถราคาพวกนี้ก็เทียบกับราคาสามสี่แสนได้นะครับ มันไม่ได้ต่างกันนะครับต่างแค่ว่าเป็นรถแท็กซี่มาก่อนเป็นรถรับจ้างมาก่อนนะครับ นี่นะครับ ขัดกับช่างนิวนะครับผมนี่นี่ประมาณห้าหกวันแล้วนะครับผมนี่รถที่ทำมาเนี่ยนะครับ สร้างนิ้วสร้างนิ้วหอดหาหกหมื่นยัง
ถือว่าหาหมื่น
ประมาณหาหมื่นเนาะได้บ่เรือไรกว่านั้นแล้ว
หาหมื่นเลย
ประมาณห้าวันนะครับ
มันนี่ว่ามันมันเมื่อวานมันนะมาเดี๋ยวมากเนาะ
อืม
หกหมื่น
นี่นะครับ
ของกูของกูแปดหมื่น
อันนี้เป็นงาน เป็นงานที่แบบคือช่วยกันนะครับผมนะช่วยกันสองสามคนทำนะครับ
ไปลุยได้ทุกที่ที่มีเธอ
กลัวลูกค้าแบบเร่งเร่งรถนะครับพวกนี้ก็ขัดจน
ของกูแปดหมื่นของกูอ่ะ
เป็น
เนียนเลยนะครับ
ลุยได้ทุกที่ที่มีเธอ
นี่
อ๋อมันซื้อเสือกูเลยนั่น
นี่นะครับ
ซื้อเสือเก่ากูเลยนั่น
จับปะล่ะ
ฮะ
สายลุยได้ทุกที่ที่มีเธอ
แล้วมันซื้อเสือเก่ากูเลย
มีเข้ามานะครับนางฟ้านะครับผมพรุ่งนี้เตรียมชมได้เลยนะครับสวยๆแน่นอนนะครับ
สายลุยได้ทุกที่ที่มีเธอ
นะครับ สวยๆแน่นอนนะฮะ สภาพเดิมๆนะครับ พวกฝากระโปรงก็อะไรเดิมหมดเลยนะครับนี่นะ ขัดหมดขั้นตอนไม่ใช่ว่าจะได้กินง่ายๆนะครับเงินเงิน เงินสามสี่พันนี่โอ้กว่าจะได้กินนะครับ พวกทินเนอร์ก็จะใช้ของพวกมอริสันนะครับ พวกทินเนอร์โทโบนะครับตัวนี้นะครับใช้ของโทโบนะฮะ สีก็จะเป็นของมอริสัน นะครับ เนี่ยเนี่ยที่พวกนี้นะครับ มอริสันนะพวกนี้นะครับ มีงานซ่อมแผลก็ถ้าช่วงต้องโทรมาก่อนนะครับถ้ามาซ่อมแผลพอดีงานเยอะมันก็จะทำให้ไม่ทัน งานยังเยอะอยู่นะครับ
เบิดโปรโมชั่น
จริงๆนะมองนี่ถ้าไม่มีเงินที่ยกพื้นขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งเฮ็ดเป็นตะแกรง เฮ็ดเป็นตะแกรงเวลาน้ำปื้มให้น้ำมันไหลลงในตะแกรงเลยไหลไปพุ่น
นี่ให้ตรงนี้ดอกหนึ่ง
อืม บ่บ่บ่ทันสิซื้อสปอตไลท์เด้ติดสปอตไลท์ยิงลงนี่เลย แล้วแต่ว่าบางนี่สิให้เขามาเฮ็ดใหม่ให้ใหม่อยู่
ไม่ได้แจ้งว่า
คือคือคือสิวางเหล็กมาไหมวางเหล็กวางเหล็กยาวมาเลย
แม่นแล้ว
แล้วก็เอาเอาให้นี่ก็คือเวลาละเวลาทำความสะอาดจังซี่บ่ต้องให้มันเปื้อนลงนี่นี่มันลงไปในในเหล็กเลย
แม่นแล้ว แต่คนตรงนี้นี่เคยพูดตรงกลาง
ในช่องเหล็กเออ เออ
แล้วแต่ศูนย์หนึ่งตัวศูนย์
เพราะสิให้เขาวางเหล็กยาวมาเลย วางเหล็กยาวมาแล้วก็เอาแต่ เชื่อมเชื่อมเชื่อม
แต่สองคนกด
เวลานั้นเวลาล้างปุ๊บ
มันแดง
แต่ว่าต้องให้มันให้มันเอียงๆในจังหน่อยเพราะว่าเวลานั้นน้ำมันสิไหลออกไปพุ่นได้
งานผลสีมันยังมีฝุ่นตีกันมา
ฮะ
งานจะสีงาม
ฮะ
งานผลสีมันยังมีฝุ่นตีกันหามันได้
เออเออ คือซื้อเหล็กมาเลยเหล็กแล้วก็ ฝัง เวลานั้นให้ให้เขาตั้งฉากจังหน่อยให้มันให้มันไหลให้มันไหลออกไปพุ่น
ตอนนี้ก็ได้นี่ก็มันลองไปนี่
อะไรเนาะคือคือเหมือนกันในต้องการในฝุ่นตรงกลาง
บ่ คือ คือเฮ็ดในศูนย์น่ะเหมือนในศูนย์เลยนะ
ฝุ่นตรงกลางฝุ่นมันมากคือเก่า
อือ
ฝุ่นเต็มอยู่นี่
อืม
มันจะงามไปยังไง
ก็คือก่อนจะพ่นก็ล้างเอาแล้วประคับประคองไปก่อน
ไปล่างอยู่
ช่วงนี้หาตังค์ก่อน
มันต้องไปไหน
เครื่องนี้สวยนะครับผมพี่น้องนะ ช่างรุนบอกโอ้กิฟยังเดิมๆเลยนี่ครับกิฟตัวนี้ ครับช่างรุนบอกว่ากิฟยังเดิมๆเลย นี่นะครับบางคันนี่ไม่มีนะครับนี่นี่
มัน ในแต่มันไหนอยู่
ไม่มีอันนี้ยังกิฟกิฟยังเดิมๆเลย
ในพอ พอ
เจ้าของเขารักษาดีอยู่คันนี้
มัน
คนได้ไปก็ไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวพอ พอมองไป
เกียร์ออโต้ราคาถูกๆก็มีนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องว่านั่นนะฮะ พรุ่งนี้จะเข้ามาอีกนางฟ้านะครับผมสภาพนางฟ้าเลยนะครับก็เตรียมชมนะฮะทางช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะที่ เวลา เวลาขับรถผ่านโคราชมาก็มีหลายท่านนะครับที่แนะนำชุมพวงแถวชุมพวงแถวอ่า พี่ไม้นะครับแถวทลำทะเมนชัยนะครับหลายท่านเลย ตั้งด่านก็เจอรถผมขับมาก็ทักทายขอบคุณครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทาง
ไปเจอหน่อยก็ให้ถามว่าปวดเหนียว
โพสีสุวรรณนะครับผมนะ นะครับ
เออพอพอพอมันขี่รถไปก่อนเนาะกูขี่ตามหลัง
อืม
ไม่เป็นไรไปไปเข้าไปเลยไปเข้าไปเลยหัวกูตก
นี่นะครับ
โอ้ย
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับนะฮะ
ตามมาไม่ติด
กลัวเอาอีกแล้วผมว่าหนาเลย
ขี่เลย ยังสุด
ผมแม่นคันคันบ้านเตือแต่มันแบบเขาเว้นมือกันมันกับตั้งหนาไปเลย
ช่างหลุนช่างนิวนะครับผมนะฮะ ท่านใดที่เจอขับรถมาก็ทักทายนะครับช่างหลุนช่างนิวนะฮะ จำหน้าไว้นะครับ
แต่ว่าต้องเอาแบบเออนั่นแหละ เอาไปครับไปจีจีเลย มันตะกี้ตามด่างดอก
นี่นะครับ
ขี่ตามด่าเมื่อกี้ว่าตามด่าก็หอดตาตุ่ม
ขี่ไปสู้คนคุณ
นี่นะครับ ที่สวยนะครับผมที่สวยเลยนะครับ
เป็นแม่คือว่า
คันนี้งบหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับผมนะฮะของลูกค้าทางโคราชนะฮะ
เออมันไหนมันมันเป็นทางเส้นหน่อย
ก็ไม่ได้ทำภายในนะครับผมตัดภายในออกนะครับ
ไม่ได้
ถูกๆก็มีนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ช่องรถมือสองนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณอย่างมาก เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
เหงา
สำหรับคลิปนี้นะขออนุญาตไว้ที่นี่ก่อนนะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
เออ เอาไหน